กินข้าวก็สิมีนะเว้าจักน้อยอธิบายให้พ่อแม่พี่น้อง ให้เข้าใจเนาะค่ะเนาะน้อยนึง ผู้คนบ่เข้าใจเพิ่นก็คิดไปต่างๆนานาเนาะพี่น้องเอ้ยตกใจนะผู้คนบ่เข้าใจ ผู้ถือใส่ร้ายก็ถือใส่ร้ายอยู่ตลอดเวลาอยู่พี่น้อง จักมื้อใดมันจังสิสิ้นสิจบซะเถอะ ถ้าค่อยตายไปนั่นสิจบอยู่บ่พี่น้องถามเนี่ย <laughs> ถ้าค่อยตายจะจบอยู่บ่ถ้าค่อยตายแล้วอย่ามาลาวีลูกกับผัวข่อยเด้อข่อยบอกซ้ำนั่นแหละอืมถ้าค่อยตายนะ ปล่อยให้เขามีความสุขซะ ตายก็สิบ่ขาตัวตายเด้อ สิปล่อยตามันแล้วแต่เวรแต่กรรมสิตายแบบใด บ่ได้ขาตัวตายได้พี่น้องเอ้ยยันบาป ชีวิตเพื่อสิได้มา ชีวิตเกิดเป็นคนเพื่อสิได้สำนิ มันเป็นของไง อธิบายเรื่อง เรื่องว่าข่อยตีมาหน้าตีมือนี่ พากันด่าข่อยเสียหายหาย ข่อยบ่สัวขนาดนั้นหรอก ข่อยเป็นแม่คนข่อยบ่ซาดสัวขนาดนั้นนะเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยบ่สารเลวถึงขนาดสิไปตีลูกตัวน้อยๆดอก ข่อยบอกไว้สำนั่นล่ะ อืม มาหน้าน้อยนะเล่นน้ำมาเว้นนี่ค่ะเออ ข่อยละดึงสายยางออกนางละห้องละไห้ อืมคือเจ็บคือปวดนี่ เพราะว่าข่อยนี่ท่ารุ่นเด็ก น่าสงสารเด็กน้อย ไผสิไปหาเห็ดแบบนั้นลูกนะลูกนะบ่แม่นหมาขนาดหมาเขาเลี้ยงเขายังบ่ตี คิดได้ยังไงว่าทารุณเด็ก น่าสงสารเด็กพ่อแม่ผีบ้าว่าค่อยๆ พากันไปว่าเป็นสิบเป็นซาวเป็นร้อย เอาเรื่องชาวบ้านไปว่ามันจะไม่มีความสุขไรเนาะเงือดไหลสมองสูง ลูกไพ่ไพ่กระหักเลยสิไปหาตี เด็กน้อยมันอยากเล่นน้ำเอามันขึ้นจากน้ำมันจะให้บาดตายไปเลยเด็กน้อย อืม ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บางเทื่อมันก็ขั้นเขียว ว่าใช้ได้ข่อยนะ พอละแพงลูกข่อยจ้ะ วันหนากล้องงั้นหนึ่งรับล้างกล้องงั้นหนึ่งว่าให้ข่อยเขาบ่แม่นคนหนาไว้ดังหรอก ข่อยบ่แม่นคนปากหวานคนเปรี้ยว ข่อยคิดไปได้ข่อยว่าแบบนั้นใครสิเชื่อบ่เชื่อก็แล้วแต่เอาเป็นว่าข่อยเชื่อมันในตัวเจ้าของว่าข่อยทำดีหรือทำชั่วซุมื้อนี่ ข่อยรู้ตัวเองดี ว่าข่อยดีหรือชั่ว ข่อยบ่ดี แต่ข่อยก็บ่ชั่ว อืม ข่อยก็บ่ไปหาว่าให้คนอีก บ่ไปยุ่งกับไผ ข่อยมีแต่ให้คนข่อยเห็นคนข่อยบ่รวยดอกแต่ข่อยก็ให้ได้ ซอยเรือได้ สิ่งที่ซอยเรือได้เกินไปกับบ่มีกำลัง ให้ซ้ำกำลังเฮามี ลูกข่อยต้องแก้วตาดวงใจ ข่อยสิบอกไว้ให้เด้อ ผู้ใดด่าเด็กหน่อยมันก็สัวคักกว่าหมาอีกว่าให้เด็กหน่อย ยิ่งกว่าอันอื่น ถ้าว่าใส่ผู้ใหญ่นี่คือข่อยนี่บ่ว่าหยังบ่ว่ากัน แต่ว่าบ่แนวบ่แม่นความจริงข่อยก็ต้องออกมาเว้าข่อยบ่ให้คนเว้าให้ข่อยได้ ไผสิเชื่อบ่เชื่อก็แล้วแต่ขอแต่ข่อยได้เว้า
ถ้าข่อยไปตีลูกนี่ไอ้เพชรเราสิบ่ให้ข่อยนะโอ้ย สุมเจ้าก็สร้างว่า ไอ้เพชรเราแห้งแพงลูกเรานะ
ไอ้เพชรเราแห้งคนแพงเล็กน้อย ยิ่งกับลูกเราแห้งแพงคัก ขนาดลูกผู้อื่นแล้วยังแพง ภาษาเพียงลูกเรา มันกับเมียบ่เป็นแม่เราไปตีลูกเราแบบนั้น เป็นว่าเราไปเตะคอขาดกระบุญแล้วเนาะพี่น้อง